สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เรามาเล่น
วันนี้เราจะไปเล่น
เกมมา
เกมไปครับ แมปเบวอ
<laughs> เราจะเล่นจนกว่าจะชนะกันนะครับ ไม่รู้ว่าคนเบื่อเบสบอลหรือยัง
เฮ้ยพี่ยุ่มอีสีชมพูมันกลับมาแล้วโอ้ไม่ใช่ไม่มีอะไร
ฮะ
อะไรไม่มีอะไร
ผิดลายปะนะว่าเราดูบ้านดีกว่านะเออ
ไปเอาเพชร
ไม่เอาสีเขียวอีกแล้ว
อะไรอีกแล้วอะไรอีกแล้ว
น้องน้าไปเอา
พี่ยุ่มอะไรอะไรอีกแล้ว
อ๋อว่าเราเคยเจอแบบทีมพวกมันอีกเลย <laughs> น้องนาไปเอาไปมันกลัวแล้ว ผมเป็นโรคกลัวเพชร
ยิ้มดูบ้านนะ
อืมเดี๋ยวจะซื้อดาบไว้
มันไปยังมันไปยัง
เฮ้ยมันมันวิ่งตบ ไปแล้ว ทำไมทีมเขามีแต่คนต่อเทียนวะ
ดาต่อยังไม่ไปเลย
ผมไม่ซื้อขนแกะผมซื้อดาบอะ
บ้านบึ้มนะ
โอ้มีน้ำมันมันไปแล้วมันจะได้แล้ว
ช่างมันเถอะ
เขาจนเดินกลับบ้านไปแล้วรอบนึง
เอ๊ะ
ตัวเองไม่ไปไหนเลย ป้องกันบ้านให้มันหนาๆหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะทำไรหนุ่มหนุ่มจะทำไร
มันจะทุบนั่นน่ะไอ้หนุ่มนั่น
หนุ่มหนาหนุ่มหนาหนุ่มหนาหนุ่ม
พวกผมมีดาบหนุ่ม มันจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวมันจะต่อทานให้อะ
ไม่ทุบทำไมงง งงหนุ่มทำทำไมเดี๋ยวมันตีมันเด้มันไส้ว่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงเฮ้ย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 กลับมาก่อนกลับมาก่อนน่าจะดี เอาเอาไอ้นี่เยอะไอ้นี่เยอะ ต่อดิมันจะวิ่งเข้าไปหามันละ
เอาจริงดิ
อืม
นี่แต่มันมีเพื่อนนะ มันจะไม่ถูกของนะแต่ก็ตุ้ม
มันจะตีอ้า
ตีอะไร
ขอโทษสังคมอับอาย อับอายขายขี้หน้า แล้วเราจะเจอยังไงเนี่ยเราจะรอดไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่มันจะต่อมาหาเราว่ะ
เฮ้ยครั้งนี้มันเฟี้ยวอ่ะ เอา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 เว้ยบ้าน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  เงียบเงียบเงียบ
อืมเหรอ
หูข้างบ้านจะแตก
มันไปเอาเอ็มมาโลว่ะ
มาเพชรไปเขาอุตส่าห์ต่อทางให้เราแล้ว
มานี่เหรอต่อ
ดีนะมันตกช่องรูที่ทำไป
พี่ยุมมันต่อให้นาไปเอาเอ็มมาโลด้วย
โอ้ยโคตรฉลาดเลยแต่
พี่ดูบ้านไว้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอคนเฉย
นาไม่เอาละเอ็มมาลงเอ็มมาโล
ๆมัน โอ้ยหูภูมิ เฮ้ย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 มันมาอีกแล้ว น้องหน้ามันมาแล้วมันมาแล้ว
อยู่นี่
มันไปยังเอาหาย อย่าบอกมันตกพร้อมภูมินะเออตกพร้อมภูมิฉลาดสุดๆ โอ้ยเมื่อไหร่เราจะได้ของไปอัปเกรดบ้านเฮ้ยถามตรงเถอะ เพชรแค่ก้อนเดียวเรายังหาไม่ได้
หลบนะคะหลบนะคะคนรวยมาแล้วค่ะคนรวยมาแล้ว
<laughs> เฮ้ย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 มันเอาอีกแล้วมันสิเอาอีกแล้ว
เก็บบ้านยังไม่เป็นเลย
นี่ไงทำอะไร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 เอาดิเอาดิอย่าแพ้นะอย่าแพ้นะ
นี่มันเก็บ
น้องนาน้องนาบ้านบ้านบ้าน
เกิดอะไรขึ้นคะ
บ้านบ้านบ้านตีมัน <laughs> ไปแล้วไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
ใจที่มีแต่เธอเนี่ยอยากให้เธอและมาดูแล ใจที่เขาไปจ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหูจะแตก
เอาไปเอาไปเอาไป
ชมวันนี้เรามาเล่นเกม มายคราฟ กันนะครับ เป็นไรอ่ะน้อง
เจ็บคอนิดหน่อย
เจ็บคอนิดหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เสียงขาดออกซิเจน
สวัสดี
ไปไปไปมา
ร่างกาย
เฮ้ย ตายแล้ว
ฟักทู
อะไรนะ
ฟักทู พิกเกอร์พิกเซล เฮลโลวีน เฮลโลวีน เฮลโลวีนเฮลโลวีน
วี พิกแอก
อะไร
แปลว่าอะไรวะ เอาโทรศัพท์มีนาดีโทรศัพท์เขาโทรศัพท์มัน <coughs> ชนะแล้ว
บล็อกอะไรดีนะบล็อกอะไรดีนะ บล็อกอะไรดีวะ
อ่า
บล็อกอะไรดีวะ
จอบ
ฮะ เชื่อใจได้ปะเนี่ยจอบอะไรจอบบึงเหรอ
เออ โอ้
งงว่าจอบอะไร
เอาไม่เขียนแล้วจริงๆอ่ะ เสร็จพื้นก่อนเลย
จอบคืออะไร พี่คะพี่พี่ฟังก่อนว่าจอบ
เฮ้ย ลืมคำถามว่าเสร็จพื้นมันเซ็ตยังไง
พี่ยม พิมพ์ใหม่ดิเผื่อพิมพ์ผิด
ถูกแล้วอย่าเถียงผู้หน้าอุตส่าห์ใช้อายุแปดสิบแปดวันในการศึกษาข้อมูลนี้ มีโอกาสถูกทั้งหมด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และโอกาสผิด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมเชื่อได้
อ๋อเหลืออีกห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อันนั้นคือไม่มีจริง
อืมอืม
มันใช่เหรอวะจอบ
สรุปเปิดออกมาเขาได้คำว่า
อ่ะ
<coughs> สปายซ้ายลับ
อืม
คุณคือสปาย
ยุบเอามาซิกมา นี่ โอ้โหดูดีขึ้นเยอะเลย ไม่ได้สร้างนานแล้วอ่ะผมน่าจะสร้างไม่ค่อยสวย
ไม่สวยตั้งแต่พี่คิดจะสร้างแล้ว
โอ้โห บูลลี่จัดบูลลี่จัด เออล่าสุดเหมือนต้น
ดูดิ
เดี๋ยวแก้มันก่อน
ขอบคุณสำหรับไอเดีย
โอ้ อะไรวะตั้งไม่ค่อยดีเลย สร้าง pickaxe ง่ายๆลืมละ pickaxe เป็นยังไง
จอบกับที่แอคไม่เหมือนกันเหรอ
มันก็อันเดียวกันปะ อุ้ยสามนาทียังยังไม่ได้สร้างเลย
ที่ สรุปมันคือที่แอคหรือที่อะไร
pickaxe นั่นแหละ ที่ขุดนั่นแหละปกติเราเรียกที่ขุดกัน
นี่ทำไม ทำไมพี่หมอกนายอย่างนี้
ใช่ได้เรียนเรียนวิศวะมา คิดไม่ออกว่ามันจะสร้างมันยังไงดี
มันดูพี่ก้างเกินไป อืม
มันจริงจัง อือหือ
ว่าแต่ที่แอคมันเป็นไงวะ
เอ๊ะ โอ้โห เอ้ยได้อยู่ได้ตรงนี้ได้อยู่
แบบนี้เหรอวะ ใช่
<coughs> เออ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  สองนาทีนะ
น่าลืมที่แอคที่แอคเป็นยังไง
โอ้โห
นิวที่แอคเป็น
ถามเกินนี่แหละ
ไม่ต่างกันเลย
อย่าถามดีกว่า ว่าครั้งนี้เราน่าจะคะแนนไม่ค่อยดีฮะทุกคน
อะไรคือที่แอคมันเป็นไงวะ
โอ้โหโคตรอนาถเลยเล่นเกม มายคราฟ มา
ก็ลืมเป็นปะ มาแต่พี่มีเรื่องมีปัญหา หาก็ต่อยดี
ผมปึ้ง
ดูดิเหมือนอะไรหนังกระติก
โอ้ เติมสายนิดเดียวมันก็ได้ ทำไงให้มันดูดีวะ อืมใส่ไข่มังกรลงไปด้วย <coughs> เพื่อความแน่นเนียน
มันแนบที่ตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยพี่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 ฟังก่อนพี่พี่ฟังก่อน อืม
เนี่ยคนแนบเนียน โอเคว่าครั้งนี้เราน่าจะได้ไม่กี่คะแนน ทางเกียนๆไปเลย ดิ pickaxe มันก็ดูดีนะมีไข่มังกรด้วยประดับเพื่อเท่จัด เฮ้ยสิบเจ็ด <coughs> ดูที่สิบห้าสิบสี่
ที่แอคขึ้นลา
สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้า
เหมือนแมคโดนัลล์เลย
แปด แมคโดนัลล์
ก็จริงไหม
ชอบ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  อืมดูดิว่าเราจะรอดไหม คิดว่าใครจะเจอก่อน ดูดิมันจะเจอของใครก่อน เขาจะเอาของสวยๆไป
อะไร อะไร
อ่ะอ่ะให้ก็ได้ให้ก็ได้ แดงเปี้ยนเลย
นาไม่ผิดสรุปของอิวก็ได้เพี้ยนเหมือนกัน สรุปมันไม่ใช่เขาไหม มันเหมือนแมคโดนัลล์เลย
โอ้โห เดี๋ยวมันเบี้ยวปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันเบี้ยวนะเนี่ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้นี่ให้แดงเลย เนี่ยคือเขาก็สร้างดีนะ แต่ตรงนี้มันเบี้ยวไปนิดนะ
เออเบี้ยก็ไม่เป็นไร อาจจะเป็น layer cutter
ละเอียดกันตก เราไม้ทำจากอะไรวะนะโคตร
อะไรอ่ะเยี่ยเหวอเชียนเก๋อ
pickaxe มันเขียนว่า pickaxe
ฮะอ๋อพี่แกมันเหมือน
อันนี้มันเหมือนอะไรวะ
เหมือนราคาบ้านเลย
ไม่มันเหมือนต้น มันเหมือนไอ้บ้านเราสมัยเด็กๆอะที่กำลังสร้างเราใช้เพชรทำเป็นหลังคานะ
โอ้เหอะ
อ๋อคงไม่ใช่ของบูมนะคนต่อไป
บ้านบ้านเราเป็นสี่เหลี่ยมไม่ใช่หรอ
ไม่รู้วะ นี่มันอะไรอะ What is this มันคืออะไรอะ ดูดิ
ทีแอบ
โคตรสวยอะ
แต่ที่แอบมันเป็นไงวะ ก็ยังคิดภาพไม่ออกจนถึงปัจจุบัน
เออแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้อ่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อนะว่าอันนี้ดีกว่านายอยู่
อ่ะให้โอเคแล้วกัน ตรงนี้เขาก็ไม่ได้ทำ
นายเขียวสุดไปเลยนะที่
โอ้โห แต่แต่คำข้างๆมันขึ้นว่ามีดนะ มันขึ้นแดงนะ
เอ้ยน้าพูดเล่น โอ้เนี่ยกดละ
เออขี้โม้จัด เฮ้ย
มีดบาเดไลท์
อันนี้อันนี้สวยที่สุดในแอฟริกาแล้วเนี่ย อุตส่าห์ลงทุนมาจาก
มีดบาเดไลท์ปิ้ว
แดงเต็มเลย
นี่ก็ไม่ต่างอะไรจากนาเนาะ
เอ้ย มีคนให้รักรักเลย อันนี้เขาอืม เฮ้ย
นาได้แดงสองโอเคหนึ่งกู๊ดหนึ่ง
เฮ้ย ดูดิใครจะชนะ
ยิ้วหนึ่ง
Wow.
เฮ้ย ชนะ
ได้ยังไงอุตส่าห์กดแดงให้
ทุกคนครับ เราไปเกมต่อไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม ไปกัน โอเคทุกคน เรามาอยู่ในซ่อนหานะครับท่านผู้ชม
ด้านหมอน
เราเอาน้องมีนามาสวยด้วยนะครับ
บูแดง บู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 แดง มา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 บู แดง
บ้างปะเนี่ย ซิกมาบอยก็มา อยากเป็นคนหาบ้างอะ
ใคร
โอ้โห ไม่ได้เลย กลายเป็น
อะไรเนี่ยให้นายเลือกว่าน่าจะเป็นอะไร
เออจะเป็นอะไรเลือก เอาเลือกใบไม้เหมือนภูมิก๊อฟนะ
น่าจะอยู่ในทุ่งดอกไม้ตรงนี้
ทุ่งดอกไม้
ที่ผ่านมาเจอก็มาสิ
เนี่ยมันจะเป็นแบบบล็อกมินิมินิแล้วหาที่ซ่อนอ่ะ ไอ้นี้เนี่ยได้ที่ซ่อนละ
<coughs>
โคตรเนียนเลย
อะไรอ่ะทำไมนางมีดาบ
อืม ฮะ เฮ้ยน้องนามันคนทรยศ มันกลายเป็นคนหา
เอ้า ไม่ผิดเลยนะ
อย่าตีมนะเราก็เป็นพี่น้องกันมานานแล้ว
เหมือนเห็นเราแบบเอ๊ะเอ๊ะอ๋ออ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอาไม่ใช่
ฮะ
ก็ไอไอคนที่น่าต้องหานั่นแหละ โอ๊ยเออตีมันเออ อืมแล้วต่อไปมันจะรอดไหมเนี่ย
อะไรโดดเด้งดับเด้งดับว้าว
เฮ้ยมันตีคืนว่ะไอ้นี่มันสู้มือ เอาวิ่งไปแล้ว รอดไหมวะต้องดูจากจอมีนาถึงจะลุ้น อ๋อเฮ้ยแล้วมันตีเออ ฮะ
ฮะฮะ ฮะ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 
แจกลาง
เกิดอะไรขึ้น
เอาโดนโดนบล็อกลุมตีเอาโดนบล็อกลุมตี
เราไม่ตายไง
สั่งสอนพวกบล็อกนี้หน่อย
ห้าวเหรอฮะ
นี่ไง
ห้าวเหรอฮะมาดิมาดิมาดิ Skibidi Toilet กันมาดิ
Skibidi Toilet ก็มาว่ะ ว้าว
ตายเดี๋ยวจะ อืม
แถวนี้คน
เมื่อคุณออบบี้กาก
โดนมันจุก
โทรศัพท์โคตรกระตุกอะ
เอา มันไปเลย
หลอกมันค่ะหลอก
เอาสุดท้ายมันก็ มันก็ขึ้นไป
โอ้ยของนากระตุกจังเลยวะโอ้ย เหนื่อยออบบี้ก็กาก
เอ๊ะมันเห็นเฮ้ยเฮ้ยมีคนโอ้โหมันมันรู้เร็วจังวะ โอ้โหมันกลายเป็นคนหาซะงั้น จุกกับมันนานไหมนะ
จุกขึ้นยังไม่ได้เลย เอาไปไหนละเอาไปไหนละโอ้มันตีให้ละโอเค อะไรอีก กี่อัน
อืม เป็นต้นกับนี่นั่น ต้องไล่เช็คให้หมดก่อน ไม่มีอะไรแฮะ เฮ้ย สี่คนนี้ซ่อนเนี่ยนั่นเนี่ย เตาเผาสอง มีเตาเผาสองคน ต้องเช็คตรงเตาเผาดีๆนะ ต้องเหลือพลังงานไว้ตีด้วย เตาเผาซ่อนอยู่ไหนอะ โอ้ย
อืม
มาหาไม่เจอเลยเนี่ย
เอ๊ะ
อะไร ให้เหลือคนเดียว ไอ้พิสตัน ไหนวะ
ตอนเนียนเกินค่ะว่าไม่ได้ อืม
ถ้าเราช่วยกันตีพิสตันที่เราเจอเราน่าช่วยได้อยู่ เอา เฮ้ย ชนะได้ไงอ่ะ เอา
เนี่ยได้จะขอเล่นอีกตา
ได้ได้ได้
มันมากไหนดูสิ ทำแล้วน่ะ
ไม่ติดทอง <laughs> ไม่รู้นาคิวน้อย
แล้วทำไมอ่ะ
ต้องมา
เราอุตส่าห์คิวตั้งสามสิบล้านคน
สามสิบล้านคนโอ้
นายไม่ผิดค่ะพี่ผิด
เอามันผิดเฉย อยากเป็นคนหา อยากหามีนา
ว่าดิ
ดูดิ ป้าครั้งนี้มันจะได้เป็นคนหาไหม ผมเล่นมาแล้วสิบกว่าตามั้งไม่ได้เป็นคนหาเลย นอกจากโดนตีแล้วได้เป็น
ยม
เฮ้ย ต้องเลือกบล็อกดีๆในการซ่อน กลายเป็นทอง
รู้ป่ะนะเรื่องอะไร
เลือกอะไร
บล็อกบล็อกที่
บล็อกอ๋อ
เสร็จแล้วทำไงต่อ
หรอ
เอ้ยมีดาบอีกแล้วอ่ะเออโอเค
เออไม่ได้เป็นคนซ่อนอีกแล้ว คือมีแล้วต้องไปหาที่อยู่แล้วคราวนี้นากดย่อ เพื่อเป็นการพรางตัว โอเคมันเจอที่อยู่ของทองละ เอาเข้าไปไม่ได้ เอาเข้าไปไม่ได้
อืม
ทำไมผมเข้าไปไม่ได้ หาที่อยู่แบบที่อยู่ไหมที่น่าถูกนี้ ยังมี โอ้โห จริงๆดังเลย
เสียวสลังวูบเลยครับพี่ เฮ้ยไปยืนอะไรแบบนี้
ไหนวะ โอ้โห ผมนี่นั่งชิวๆเลย โอเคแต่มันมาละ กดทำไม เอามันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยของผมมันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ดูดิด้วย เฮ้ยไม่น่าชิวๆเลย แต่เป็นบล็อกทองไปซ่อนตรงนั้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเด็กตกใจ คนหามีสองคน
โคตรน่าสงสาร อีกคนน่ะโดนบล็อกไอ้บล็อกโต๊ะคราฟตีอยู่
ตัวคาโคตรเกรียน
เฮ้ยมันยังรอดอยู่ตอนนี้
สามนาทีเลยเหรอ
รอได้ทำให้ความอดทน เอ้ยนั่งลุ้นอยู่ เขาไม่ได้นี่
เฮ้ย
หวัดเสียวจัด
อืมอืมอืม เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โอ้โอ้ จุยับเลย ดูดิโคตรเกรียนอ่ะ เฮ้ยได้ดาบว่ะ ตีมันปะ
ตอนไหนมาใกล้นาตีตูด
เฮ้ย <laughs> คู่กาวไปแล้วหนึ่งคน อันนี้นะโทรศัพท์กระตุกเลยต้องเก็บ
เลยทำไมคนหายเป็นสี่แล้ววะ เฮ้ย
ทำเพื่อพี่น้องเอาไปโดนหน่อย
โอ้ย โคตรเสียวสันหลังเลย
นี่นะคุณตุย
กูดบายนะอย่าตีนะนะอย่าตีนะเลย
คำว่าพี่น้องอ่ะ มันไม่มีหรอกนะ ที่เราจริงนี่คุณจ้า
เอ้ยทำไมทำอย่างนี้
อ่ะ ให้โอกาสให้โอกาส โอ้ยโอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นเลยโอ้ยนี่เขาบอกอะไรนะ
อย่าทำนี่ภูมิเราตัดพี่ตัดน้องกันได้เลยเหรอ อย่าทำเอ้ยอย่าทำ
อย่า อย่าบูมมันมีอำนาจตรงมือนะ
อย่าทำ
ก็ได้ไม่ทำก็ไม่ทำ
อย่า
โทษ
อุ้ย
ขอโทษนะมีนา
อีภูมิ ฮาน่าจะไม่บอกพี่เจ้านะ
โอ้โห งอนแล้วล่าสุดทุกคน ไม่ผิด มันแค่รู้เท่าไม่ถึงการ คนอยู่ไหนวะ เดี๋ยวที่ซ่อนก็คือ เรียบร้อยหายไปหนึ่งคน ไหนอะอุ้ยซ่อนเนียนจัด เฮเบลแล้วก็มีบล็อกทอง เอาดิเอาดิเรียบร้อย โต๊ะครับ กับ ฝังข้าว เฮ้ย ไหนอะ เฮ้ยโดนได้ไงอะแฮกเกอร์แฮกเกอร์
อืม
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว ตาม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  ตีมันตีมันอย่าให้มันอยู่โลด โอเคไปแล้ว แล้วใครอีกอะ โต๊ะครับแล้วก็ ที่ตีเหล็ก อยู่ไหนอะเอ้ยซ่อนเนียนเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สิบวิสิบวิ โอ้โหหมดเวลาก่อน มันแค่โต๊ะครับ ผมขอโทษสังคม ผมขอโทษ
อันมาอันฟังเลยที่บอกตำแหน่งตูดเลยพี่เลย
โอ้โห แบบนี้แค้นจัด
หรือป้าท่านมา
เออ
ถ้าพี่ไม่เห็นของน้าใช่ปะน้าไม่ตายจ้า
แต่ผมก็หมอเอ้ยเวลาเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อตีมีนา เป็นไงล่ะโคตรดีเลย พี่ดีเด่นเว้ย
อุ้ยแหละเล่นไม่ได้
เฮ้ย เอาเฮ้ยเอาฮะ หอ ย่อไปย่อไม่ได้ นี่การไปลิง ผมบอกเลยถ้าไม่ได้เป็นคนหานะมีนาโดนเจอแน่
อืม
เจอแน่เออบอกเลย เนี่ยบอกยากและเข็ด บอกไม้เลย ข้างหน้าเอาบล็อกอะไรต้องบอกกันให้กันรู้
ไม่
เอาผู้สาวบอกเอาบล็อกไม้ เราบอกแล้ววะ เฮ้ย
เย้ได้ถือดาบแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าออกฟาเก้เนี่ย
เลียวครับ
โอ้โห แล้วมันก็อุตส่าห์บอกไปแล้วนะเอาบล็อก เฮ้ย มึงกอดด้วย บาปกรรมมันมีจริงสินะ หนูต้องไม่ถึงการให้อภัยกันเถอะ โอกาสตัวมันสูงมากเลยไม่มีที่ซ่อนดีๆเลย ไง อุ้ยอุ้ยชื่อขึ้นแล้วชื่อมันขึ้นแล้ว
แบบแบตแบตจะหมด
อืม ชื่อว่า นี่น่าจะเจอไหมวะ นั่งรุนอีกแล้ว อุ้ยทุกคนดูดิ ชื่อมีนาใกล้จัดทุกคนน่ากลัวมาก ขึ้นไปชั้นสองด้วยแฮะ โอเคนั่งเล่นชิวๆได้เลย เนี่ยพี่โคตรเนียนอะ โอกาสมีนาที่จะเจอภูมิคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากดมืดเลย ผมอาจจะอยู่อีกตึกหนึ่งก็ได้นะ อีกคำใบ เล็กๆน้อยๆ ผมอาจจะอยู่ตึกข้างมีนาก็ได้ ใครจะไปรู้
ไปต่อ
เอาอันนี้ใบนะเนี่ย ดูดิทุกคนจะเจอไหม ฮะ โอ้โหเหรอ อืมทุกคนครับเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย